อ่าแล้วครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV วันนี้อยู่ใน ไอ ดี ของสมาชิกในทีมนะ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่ม Fujima Advance กันครับผมวันนี้เข้ามาแล้วนะ ก่อนเข้าไปดู Fujima Advance ว่า มีอะไรบ้างเนี่ยเราเข้าไปดูอีเวนต์ก่อนมี login เพราะมันมีไอกิจกรรมแรกไอ้นั่นด้วยนี่ของใหม่อ่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรม อ๋อได้บอลโอ้โหเติมเงินหมื่นสองได้ได้ลูกบอล <coughs> กูไอเลย กูไอเลย อ๋อ แล้วก็อันนี้ไอ้นี่แรก อ๋อ เหมือนกิจกรรมเดิม เล่นทุกวันแล้วได้ฟุกุดะฮิโจ อันนี้คือได้อะไรอะ ได้กรอบ อ่า กิจกรรมตาแพทใหม่ครับผม โอ้แจกรุนเวลห้า ขอเสียงเชียร์ เฮ้ย ดีอยู่นะเนี่ย อืม อ๋อ ได้รูนเวลห้าครับผมเฮ้ยอย่างนี้ดีเลยนะเนี่ยรูนเวลห้ากับ ตัวเนี้ย มูโต้เนี่ย แต่จะมาทำฮาอะไร <laughs> มูโต้เนี่ยฮานากาตะเนี่ย อ๋อ แต่มันเลือกได้อย่างเดียวว่าจะเอารูนหรือจะเอา ไอตัวละครเนาะ ถ้าเป็นผมผมก็คงเอารูน แล้วก็เป็นอันนี้คืออะไรเนี่ย โชโย transformation อ๋อ เฮ้ย แล้วอีกสองอันหาจากไหนอ่ะ อ๋อ login แปด day กับยูทฟูจิมะสกอร์ อ๋อ Advance ฟูจิมะ อ๋อ โอเค โอเค แล้วก็มีกิจกรรมขึ้น legend ได้ได้เพชรอีกเหมือนเดิม นี่ทั่วไปนะ หลักๆก็คงจะเป็นอันเนี้ยนะที่เหมือนออกแนวแจกๆนิดนึง แจกตัวฟูจิมะฟรี ใครที่ยังไม่มีก็ มันก็เลือกได้ว่าจะเอาอันเนี้ยสิบใบหรือจะไปแลกเป็นโปรไฟล์ฟูจิมะนะ ถ้าเกิดใครมีแล้วแลกเป็นโปรไฟล์ฟูจิมะคุ้มกว่ามันได้ฟรีอีกห้าใบ มาเดี๋ยวเข้าอีเวนต์หลักกันเลย ก็เป็น ดอกไม้ไฟนะ Firework Festival อีกแล้ว ก็ร้อยห้าสิบใบ รอบนี้มีตู้เดียวครับผม ตู้เดียวเลยได้เลยนะ ฟูจิมะ เดี๋ยวเรามาดูความเสียหายกันว่าเราจะโดนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมใช้เพชรซื้อก่อนนะสิบอัน มันมีร้อยห้าสิบใช่ไหม ผมว่ายังไงก็ร้อยอ่ะ เต็มอย่างต่ำๆคือร้อยอ่ะออก ร้อยห้า ร้อยนี่คือสี่พันปองนะ สี่พันปองครับผม เรามีร้อยสิบจะออกหรือเปล่า คือแม่งแทบไม่ต้องลุ้นอะไปลุ้นตอนท้ายๆอะ เอาขวดน้ำไปแดกก่อน อ่ะบัตรมาหนึ่ง อื้อหือ บัตรมาสองอะ มีไหมแบบโอกาสที่จะไม่ต้องล้างอะ เหลือสี่สิบ เมื่อกี้เราใช้ไปสี่พันปองนะ เอาอีกสักยี่สิบ สี่พันแปดร้อยปองละอะ <laughs> หมด สี่พันแปด เฮ้ยนี้ได้อะไรอ่ะ อ๋อ เดลี่บายอ่ะ ห้าพันสองอ่ะ โห ไม่ได้ โอเคครับผม สุดท้ายก็ล้างอยู่ดีนะ ก็คือ ห้าพันหกร้อย ปองครับผม Day one ได้ Fujima Advance นะ ไป เราไปใช้บัตรฝึก Advance กันเลย ไป complete ก็เดี๋ยว skill เรื่อง skill เรื่องอะไรเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ ว่า ใบนี้มันมีเท่าไหร่ อันนี้มีหกสิบสี่ใบ แล้วเดี๋ยว น่าจะซื้ออันนี้ได้อีกหนึ่งใบ เดี๋ยวซื้อเลยละกัน พันสอง ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมให้ คือยังไงดี อันนี้คือเป็น ไอ ดี ของ NUK3S อะใครๆอาจจะเคยได้ยินชื่อเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เขามาอัพเองละกัน เพราะเขาเป็น player ฟูจิมะนะ ที่ซึ่งแน่นอนเล่นเก่งกว่าผมอยู่แล้ว ผมแม่งเล่นฟูจิมะโคตรห่วย ก็เดี๋ยวรอให้น้องเขามาอัพก่อน แล้วเดี๋ยวผมเข้ามาอธิบายอีกทีแล้วกันว่า skill ไหนควรอัพหรือไม่ควรอัพกับฟูจิมะ Advance นะ ซึ่งไม่รู้ว่า เจ็ดสิบสี่ ใบมันจะพอหรือเปล่า อาจจะมีเติมเพิ่มนะ เดี๋ยวรอดูกัน เพราะมันอาจจะมีท่าที่จำเป็นและท่าที่ไม่จำเป็นด้วย โอเคครับผมก็ได้มาแล้วนะ อัพฟูจิมะ อันนี้คือผมไม่ได้เป็นคนอัพนะ คือ ฟูจิมะ player ท่านหนึ่งครับ NUK3S เขาอัพไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัพอะไรบ้าง ผมก็ได้ถามถามมาแล้วแหละว่าทำไม skill นี้ถึงไม่องไม่อัพอะไรอย่างงี้นะ ก็ skill ของ ulti อะครับ คือจำเป็นต้องอัพทุกอันเลย คือมันมีทีเด็ดเลยเนี่ยบล็อก แล้วก็ทำให้ ulti อยู่ถาวรนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ดีนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเรา กด ulti เนี่ยเพื่อนร่วมทีมจะมีกำลังใจเนี่ย when Kenji Fujima is in green miracle state เนี่ย he will raise his teammate เนี่ยคือจะทำให้ energy ของเพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้น สิบ แล้วก็เนี่ยท่าทุกท่าของ ulti นะ แล้วก็มาดูท่าที่อัพกันก่อนก็คืออย่างแรกเลยก็คือท่า shoot นะ ท่า shoot ไม่ใช่อัพหมดเลยอันนี้แน่นอนเพราะว่าฟูจิมะเนี่ย หน้าที่หลักก็คือเป็นทั้ง scorer แล้วก็เป็นตัวจ่ายเนาะ อันนี้คืออัพเต็ม ส่วนอันนี้ steal steal นะ คืออันนี้แค่อัพเหมือนแบบนิดหน่อย running without ball แต่ไม่ได้อัพพรสวรรค์ steal นะ ซึ่งผมถามแล้วว่าทำไมถึงไม่อัพ ก็เขาบอกว่าเขาเล่นสายบล็อก ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้อยากเน้นไปที่ steal มากเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่ rune steal ในการเล่นอยู่แล้ว ส่วนมากเขาถนัดในการบล็อกมากกว่า ก็เลยยังไม่อัพ steal นะ แล้วก็อันนี้ก็คือท่าอะไรวะ อ่าท่ารับบอล รับบอล shoot คืออัพแค่ท่ารับบอล shoot เฉยๆ ในที่นี้เพราะว่ามันเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วมันก็ได้รับไปทั้ง สอง แต้มแล้วก็ สาม แต้มอะนะ แต่อันเนี้ยรับบอล layup เนี่ย ซึ่งเอาตรงๆจากความคิดผมผมคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเป็นผมเลือกที่จะอัพเองเนี่ย ผมก็ไม่น่าอัพเหมือนกัน แล้วก็ท่าจ่าย ท่าจ่ายก็ยังไม่ได้อัพครับผมพรสวรรค์ใหม่ ถามว่านี้ดีไหมก็ดีนะ มันลดโอกาสการโดนตัดบอลด้วย แล้วมันก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมยิงยิงแม่นด้วย และอีกท่าหนึ่งที่อัพเต็มนั่นก็คือท่า fade step back อะยังไงก็ต้องอัพแน่นอน ได้แอนิเมชันใหม่ แล้วก็แม่นขึ้น แล้วก็ได้พลังงานมากขึ้นนะ คือมันจะช่วยให้อันนี้คือแบบทำให้พลังงานของฟูจิมะมาไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งฟูจิมะมัน ulti ไว ทุกอย่างมันก็ยิ่งดีอะเนาะ ก็เนี่ยดู เดี๋ยวรู้สึกว่าฟูจิมะเนี่ยที่ผมไปคุยคุยมาเห็นเขาว่ามันจะต้องมันจะจะเปลี่ยนเป็นแบบสายสามแต้ม อาจจะใส่ rune สามแต้มเลยหรือเปล่า เพราะมันได้แบบค่า status shoot สามพื้นที่โล่งป่ะวะ อ่า นี่ไง เนี่ยได้สามพื้นที่โล่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะถ้าใส่ rune สามแล้วถ้าเกิดใช้ skill เนี่ย ลูกแรกอาจจะลงเลยเนาะ ผมคิดว่ามีโอกาสเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ฟูจิมะของ NUK3S นะ ก็ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่า NUK3S คือใครก็เอาตรงๆก็เป็น player ฟูจิมะคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเล่นเก่งมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครเคยเล่น rank สูงๆน่าจะเคยเห็นเขาอยู่ ส่วน gameplay ก็เดี๋ยวรอสักพักนึง รอผมไปเป็นเด็กข้างไข่คอยเก็บบอลคอย rebound ให้มันก่อนนะช่วงนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย